สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวของที่เราไปซื้อจากโคราชมานะคะ ก็ตอนนี้จะไปเที่ยวต่อนะคะนี่นะ ก็ยังอยู่แถวแถวรีสอร์ทอยู่นะ แต่ว่าเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะ ก็อันนี้ ไปซื้อของกันอยู่นะ เราก็อยู่บนรถอยู่คันเดียวนะคะ ก็เห็นจากวิวนะคะ ก็เมื่อวานเราไป ไร่เห็ดมานะคะ ก็เลยไปซื้อของมาเนาะก็ อันแรกนะคะจะเป็นป้ายชื่อเห็ดนะคะ นี่นะ สีเขียวค่ะ สีต่อไปจะเป็นสีชมพูน่ารักมากเลย สีฟ้าค่ะ สีม่วงค่ะ ราคา 59 บาทนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นพวงกุญแจรูปเห็ดนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ราคา 39 บาทค่ะ ก็จะเป็นเห็ดอย่างนี้อีกนะ ก็ เห็ดอย่างนี้ค่ะ ข้างหลังนี้ซื้อมา2อันนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นตัว นาเมโกะนะคะ ซื้อมา4อันค่ะ ก็ ตัวแรกนะคะจะเป็นแบบขับรถนะคะ ใส่แว่นด้วย น่ารักมากๆเลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวแบบถือธงของนี่เอ้ยไม่ใช่ถือเป็นแบบ เสรีภาพของนิวยอร์กนะคะ ก็เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวแบบสุนัขจิ้งจอกนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวโจรสลัดค่ะ เราชอบตัวนี้มากๆเลย น่ารักมากๆ ก็ ของหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวถ้ากลับกรุงเทพเมื่อไหร่ก็จะบอกอีกทีนะคะ ถ้ามีของมารีวิวอีกก็จะ รีวิวให้ดูนะคะ ก็นี่นะ ซื้อของกันอยู่นะ โอเค ก็แล้วก็อยู่บนรถใช่ไหม ก็บอกไปแล้วอะก็คือ มาเนี่ยคือดำเลยอะดำลงเลยอะเมื่อวานถ่ายรูปนะก็เลย ดำเลยนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ อยากจะถามอะไรอีกก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็แต่จะพูดไปพูดไปนะคะ เพราะว่าไม่มีคนอยู่ด้วยก็เหงาเหงา นะก็ทำไมมันขยายไม่ได้ iPad มันต้องขยายได้ดิ เอ้ยช่างมันเถอะเอ๊ะ ก็ไม่ได้ปรับแสงได้นะคะ